ชุดจอ Android พร้อมเครื่องเสียงนะครับ ติดรถยนต์ ISUZU DMAX นะครับ ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น ดีแม็ก สี่ ประตูนะนี่ก็ติดตั้งจอของแบรนด์ Hinet ได้อย่างลงตัวนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งพร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หน้ากากเข้ารูปสวยงามองศาพอดีสายตาด้วยนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถใช้งานนะครับระบบ เอฟ เอ็ม นะใช้ได้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม มาให้นะครับ ตัวนี้นี่วิทยุ หรือต้องการนะครับเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี นะครับ ก็จะมีพอร์ตต่อ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้าย หนึ่ง พอร์ต กับอุปกรณ์เสริมนะครับ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็พอร์ตเดิมที่อยู่ด้านล่างหน้าเกียร์นะครับ ก็ใช้ได้นะตัวนี้ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี เดิมนะครับ ที่สามารถเสียบต่อนะแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี ได้นะครับ กล่องมองหลังเดิมก็ใช้ได้นะครับ มีเส้นบอกระยะเรียบร้อย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ กับสมาร์ทโฟน ก็จะมี บลูทูธมาให้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ หากเชื่อมต่อแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับ หรือต้องการจะเล่นเพลงเข้ามาที่เพลง บี ที นะครับ ก็สามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้นะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ hotspot นะครับ หากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เช็คเวลาให้ตรงนะ ใส่บัญชี Gmail เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ อัปเดตแอปต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถแตะเข้ามาใช้งานแอปต่างๆได้ นะเช่นแอปที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ นี่เราก็แตะเข้ามาดูได้ แตะ ใช้งานได้ไวมากนะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บเลยนะ การนำทางนะครับ ก็สามารถ แตะเข้ามา พิมพ์นะครับ เช่นสระบุรี สระบุรีนะแตะเส้นทาง สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ แตะ รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แตะหัวแอป แบ่งแยกจอ แล้วก็ใช้แอป YouTube ฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งพร้อมชุดลำโพงและ Bass Box MTX นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนิดนึง อ่า นะครับ ก็ถือว่าเสียงสุดยอดมากนะครับ ทั้งเบสกลางแหลมนะครับที่สดใสด้วยนะครับ เบสแน่นๆนะครับ แล้วก็กลางแหลม ดีนะครับเอ่อเสียงกลางชัดเจนนะครับ เสียงแหลมสดใสนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ กับลำโพงแบรนด์ MTX นะครับ ก็ถือว่าครบจบในชุดเดียวนะครับ กับจอ Android แบรนด์ Hinet นะครับ บวกชุดลำโพงและ Subbox MTX Audio นะครับ แดมแผ่นแดมด้วยแผ่นแดมกาวซีโร่นะครับ แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ระดับโลกนะครับ ก็ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ สนใจจอ Android นะครับ คุณภาพดีแล้วก็ชุดลำโพงนะครับ พร้อมติดตั้งจากนายช่างชำนาญการนะครับ ที่ร้านไพศาลเทคนิคก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ